สวัสดีค่ะทุกท่านคะ วันนี้นะคะเพชรพาทุกท่านมาอยู่ที่สุขุมวิท สิบสาม นะคะ ซึ่งคอนโดนี้ค่ะเป็นคอนโดใจกลางสุขุมวิทเลยนะคะ ชื่อ อินเตอร์ ลักส์ พรีเมียร์ นะคะ ซึ่ง อยากจะบอกว่า ราคาดีมากๆ ราคา สี่ ล้านนิดๆนะคะ ใช่ เราไม่สามารถหาราคานี้ได้ในใจกลางสุขุมวิทอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาดูกันว่าจุดเด่นของที่เนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งซอยนี้ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท สิบสาม ค่ะ สุขุมวิท สิบสาม ก็คืออยู่ใกล้กับ บี ที เอส อโศก ถูกต้องไหมคะ คราวนี้สุขุมวิท สิบสาม เนี่ยเขาจะอยู่คู่กับสุขุมวิท สิบเอ็ด ซึ่งเป็น บี ที เอส นานา เราสามารถเดินนะคะ อันนี้คือเดินเท้าเนี่ย ระยะทางคือ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเอง แปดร้อย เมตร ก็เดินมาจาก บี ที เอส นานา แล้วก็เดินตรงเข้ามาในซอย สิบเอ็ด นะคะ เราจะผ่านโรงแรม Ambassador ค่ะ ใช่ Ambassador นะคะ แล้วก็ก็จะมีร้านอาหารดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ในซอยเนี่ยทั้งเส้นเลย ก็เราก็จะเดินแบบเพลินมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งร้านอาหาร อ่า ที่เป็น ของชาวยุโรปนะคะ หรือว่าชาวญี่ปุ่นนะคะ คนไทยก็จะชื่นชอบกัน แล้วก็ที่นี่นะคะ ส่วนกลางก็ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส สระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่นะคะจะตั้งอยู่ที่เขตคลองเตย เอ่อ เขตคลองเตยเหนือนะคะ วัฒนากรุงเทพค่ะ ก็ อีกอันนึงนะคะที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ถนนกว้างนะคะ และด้านหลังค่ะ เป็นคลองแสนแสบ ซึ่งคลองแสนแสบเนี่ยเป็นจุดเด่นและไฮไลท์เลย เนื่องจากว่า เอ่อ ปกติเนี่ย ในฝั่งสุขุมวิทเลขคี่ใช่ไหมคะ มันสามารถที่จะทะลุออกไปได้ เป็นซอยที่ลัดเลาะหลบรถติดไปได้อะนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ยังใกล้รถไฟฟ้า นอกจากรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย ก็ยังมีคลองแสนแสบ ซึ่งใช้บริการถามว่า ติดขนาดไหน ติดถึงขั้นที่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเปิดประตูคอนโดออกไปด้านหลังนะคะ ก็จะเจอท่าเรือค่ะ ชื่อท่าเรือนานาชาติ หรือที่เราเรียกว่า International Pier นะคะ ออกไปทางซ้าย ออกไปทางซ้ายมือนะคะ เราก็จะเจอท่าเรืออีตันไทยค่ะ ซึ่งท่าเรืออีตันไทยนะคะ มุ่งหน้าสู่ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ วัดศรีบุญเรือง หรือว่าเขตมีนบุรีของเรานั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านขวานะคะ ท่าแรกเลยก็คือท่าเรือมศว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะ ห่างแค่ แปดร้อย เมตรก็สามารถเดินได้เช่นกันค่ะ ส่วนท่าที่สองนะคะจะเป็นท่าเรืออโศก เป็นจุดเชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะคะ และท่าเรือนี้นะคะ มุ่งหน้าสู่ประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ และเรือยังวิ่งต่อไปถึงวัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองนะคะ ที่ใครที่ต้องการจะไปเที่ยวข้าวสารหรือว่าทางฝั่งพระบรมมหาราชวังเข้าในใจกลางเมืองเลยนะคะ โอ้ที่นี่ก็ถือว่าแนะนำเลยนะคะสำหรับ location แบบนี้ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ